โอเคนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวเปิ้ลจะพาเพื่อนๆมาโอน Bitcoin จาก Hardware Wallet ตัวนี้นะครับผมไปที่ Exchange ของไทยเรานี่เองนะครับ นั่นก็คือ Bitkub นะครับ ซึ่งที่จริงแล้ววิธีการก็คล้ายๆกันนะเพื่อนๆ ที่เปิ้ลพาโอน Bitcoin จาก Bitkub มาที่ Hardware Wallet นะครับผม แต่คลิปนี้จะพาโอนจาก Wallet ไปที่ Bitkub นะครับผมเนาะเป็นยังไงไปดูกันนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับผมเนาะถ้าใครมือเก่าแล้วก็ผ่านคลิปนี้ได้เลยนะครับ คลิปนี้สำหรับมือใหม่นะครับ ถ้าใครยังไม่เคยโอนนะครับ ลองดูคลิปนี้ทำตามได้แน่นอนนะครับ ไปก่อนอื่นเสียบ Hardware Wallet ของเราเข้าไปก่อน แล้วก็ เปิดไปที่เบราว์เซอร์ที่เราจะใช้งานนะครับ พิมพ์ไป or.io นะครับ Trezor เปิ้ลใช้งานผ่านเบราว์เซอร์นะเพื่อนๆนะ ถ้าใครจะใช้งานผ่านแอปพลิเคชันนะครับ ก็ดาวน์โหลด for desktop ได้เลยนะครับ คลิปนี้เปิ้ลใช้งานผ่านเบราว์เซอร์นะครับผมผ่านเบราว์เซอร์นะครับ ก็ไปที่ continue in browser ได้เลยนะครับ ใส่ password เข้าไป โอเคนะครับ พอเข้ามาที่ Hardware Wallet ของเราแล้วนะครับผมก็จะเห็นว่า Bitcoin เรามีเท่าไหร่นะครับผม2นะครับ ไปที่ Bitkub นะครับ พิมพ์ไปเลย Bitkub เพื่อที่เราจะรับเหรียญ Bitcoin ของเรานั่นเองนะครับ เข้าสู่ระบบ ขออนุญาตเพื่อนๆนะครับ หยุดคลิปแป๊บหนึ่ง โอเคนะครับ ทีนี้เข้ามาที่ Bitkub ของเราแล้วนะครับ Exchange ของเราเนาะเราก็ไปที่กระเป๋าของฉันนะครับ นี่มาที่เงินของฉันนะ อันนี้คือรูปกระเป๋านะ แล้วก็มาที่เงินของฉัน เลื่อนลงมา เราจะเห็นว่า เรามีเหรียญอะไรอยู่บ้างนะครับผมเนาะแม้กระทั่งไทยบาทนะครับผมถ้ามีจำนวนยอดคงเหลือมันก็จะโชว์ตรงนี้นะครับผม เนาะหรือจะ ติ๊กซ่อนเหรียญที่ไม่มีมันก็จะออกไปมันจะโชว์เฉพาะเหรียญที่มีกับไทยบาทนะครับผมเนาะ โอเค ทีนี้นะครับผม ถ้าเราจะโอน Bitcoin ของเราจาก Hardware Wallet มาที่ Bitkub นะครับ ในฝั่งของ Bitkub นะครับผมก็จะเป็นคำว่าฝากเหรียญนะเพื่อนๆ กดฝากเหรียญปุ๊บ มันก็จะโชว์ Bitcoin Address ของเราขึ้นมานะครับผมเราก็ คัดลอก ทีนี้นะครับผม ไปฝั่งของ Hardware Wallet ของเรานะครับ ฝั่งของ Hardware Wallet จะเป็นส่งนะครับเพื่อนๆเนาะก็ไปที่ Bitcoin ของเรานะครับ อันนี้ก็จะมี Send กับ Receive นะครับผมเนาะ Receive ก็คือรับนะครับผมแต่ทีนี้เราจะส่งออกจาก Hardware Wallet ไปที่ Bitkub ที่ Hardware Wallet ของเราเราก็จะใช้คำสั่ง Send นะครับผม กดคำว่า Send แล้วก็วาง address ลงไป แล้วก็เราจะโอนไป กี่ Bitcoin นะครับผม เปิ้ลจะโอนสัก 1,000 sat ประมาณ35 บาท มันก็จะแปลงเป็นไทยให้ว่ากี่บาทนะครับผม เนาะ แล้วก็เลื่อนลงมาอีก มันก็จะมีในส่วนของค่าฟรีนะครับผมเนาะ เปิ้ลก็จะ เลือกเอาตามที่ recommend มานะครับก็จะมี low normal แล้วก็ high นะครับผม high นี้ประมาณ25 บาทนะครับผม เนาะ เนี่ยมันจะ refresh อยู่ตลอดนะครับผม normal นะครับเขาก็จะประมาณให้ว่าประมาณ5 บาทนะครับส่วน low ก็ประมาณ5 บาทเหมือนกันนะครับผม low นี่จะประมาณ2ชั่วโมงนะครับ normal จะอยู่ประมาณ30 นาทีนะครับโดยประมาณนะ แต่ถ้าเราอยากได้เร็วๆหน่อยนะครับประมาณ10 นาทีนะครับเหมือนกับการเขียนบล็อกทุกๆ10 นาทีก็จะประมาณ26 บาทนะครับผมในการส่ง1ครั้งนะ โอเคเปิ้ลก็เลือก normal นะครับผม ทีนี้ <coughs> เราอย่าลืมนะครับผม ตรวจสอบนะครับผม address หรือว่ากระเป๋าที่เราจะรับให้มันตรง กันกับ Bitkub ให้ดีนะครับเพื่อนๆนะทางที่ดีตรวจสอบทุกตัวอักษรเลยเปิ้ลขอตรวจสอบแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับผมสมมติว่าเราตรวจสอบครบแล้วนะครับเราจะโอนกี่ Bitcoin นะครับณตอนนี้เปิ้ลโอนประมาณ 1,000 sat นะครับผมเนาะใช่ไหมเนี่ย หน่วย10ร้อยพัน หมื่นแสนล้าน10ล้านล้านล้านถูกต้อง <coughs> เปิ้ลโอนประมาณ 1,000 sat นะครับก็ประมาณ35 บาทนะครับผมเนาะ จะเสียค่าโอน ราวๆประมาณ5 บาทนะครับผมหรือว่า1 sat ต่อVB นะครับผมเนาะ ทีนี้ตรวจสอบเสร็จแล้วนะครับผม เราก็กด Review and Send นะครับผมเนาะกด Review and Send ไปเลย กด Review and Send นะ ปั๊บ ทีนี้นะครับพอกด Review and Send ปุ๊บนะครับผม ทาง Trezor เขาจะบอกว่า Confirm to Trezor นะครับผม เราก็ให้มาตรวจสอบนะครับว่า address ที่เราจะส่งไปนั้นตรงกันกับตัว Trezor ของเราไหมนะครับเปิ้ลขอตรวจสอบอีกรอบนะ ถ้าเราตรวจสอบทุกตัวอักษรแล้วตรงกันนะครับระหว่าง ตัว Bitkub ที่เราจะรับเหรียญ Bitcoin นะครับผมตรงกันกับ Trezor ที่เราจะส่ง Bitcoin ไปนะครับเราก็กด Confirm ที่ Trezor ได้เลยนะครับผมเนาะ กด Confirm ที่ Trezor นะที่ตัว Trezor นะกด Confirm และทีนี้ตัว Trezor จะโชว์สถานะขึ้นมาว่า confirm sending นะครับผมกี่ Bitcoin นะครับ เนาะ เขาก็จะบอกระบุจำนวนตรงตามนี้เลยนะครับผม 1,141 นะครับผมเนาะเราส่งแค่พันนะส่วน141นี้คือค่าส่งนะครับผมเนาะสมมติว่าตรงกันเราก็ confirm เป็นครั้งที่2นะ โอเค พอกด confirm บน Trezor 2รอบแล้วนะครับ หน้าจอทีนี้เมื่อกี้มันยังไม่ active ตัว send ขึ้นมาใช่ไหมครับ ทีนี้เรากด confirm ที่ Trezor 2รอบแล้วมันก็จะ active ขึ้นมาเราก็ กด send เพื่อ confirm ได้เลย เห็นไหมครับผม ส่งไปแล้วนะครับผม พอเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับผม เราก็จะเห็นว่า transaction ของเรา pending อยู่นะครับผมเนาะ นี่ ก็คือ เราทำการส่ง Bitcoin ของเราจาก Hardware Wallet ของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่อาจจะยังไม่เข้าที่ Bitkub นะครับต้องรอเวลานะเพื่อนๆนะเพราะว่ายัง pending อยู่นะครับเนาะแต่เขาจะโชว์สถานะขึ้นมาให้แล้วว่า pending นะครับผม ทีนี้เรากลับไปที่ตัว Bitkub ของเรานะครับ เลื่อนขึ้นไปไปที่เดิม มาที่เงินของฉัน เราก็ มารอดูว่า น้องจะเข้าตอนไหนนะครับผมเนาะ ถ้าเราไม่มีตรงนี้เลยนะครับผมมันอาจจะโผล่มาเนาะแต่ถ้ามีตรงนี้นะครับเราค่อยมาดูอีกทีว่า เขาจะเข้ามาเท่าไหร่นะครับผมเนาะนั่นแหละเราส่งมา1,000 sat นะครับก็จะเข้ามาประมาณ 1,000 sat นั่นแหละนะครับผม หรือว่าถ้าเราไม่ได้ดูตรงนี้มันก็จะมี history ให้นะครับผมเนาะ ก็จะเป็นตัวนี้การแจ้งเตือนถ้าเหรียญเข้ามามันก็จะมีการแจ้งเตือนขึ้นมานั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามารอดูตอนที่ Bitcoin ของเราเข้ามาที่ Bitkub แล้วนะครับตอนนี้รอเวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวค่อยมาดูกันตอนที่เข้าแล้ว โอเคนะครับผมตอนนี้ Bitcoin ของเรานะครับ เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผม เรามาดูที่ Hardware Wallet กันก่อนนะครับว่ามันจะขึ้น status ว่ายังไงนะครับผมเนาะนี่ตัวนี้เมื่อกี้ที่เราส่งไปนะครับผมเนาะนี่เป็นวันที่นี้นะครับผม เห็นไหมครับตัว pending หายไปแล้วนะครับพอเราเข้าไปดูตรง send BTC นะครับมันก็จะขึ้นว่า confirm เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเนาะถ้าเราจะดูรายละเอียดนะครับผมก็จิ้มไปตรงนี้ได้นะครับผม นี่นะครับว่ามันไปเขียนอยู่บล็อกที่เท่าไหร่นะครับผมเนาะ ค่าโอนเท่าไหร่นะครับประมาณนี้ อันนี้ในฝั่งของ Hardware Wallet ที่เราส่ง Bitcoin ของเราออกไปนะครับทีนี้เรามาดูฝั่งที่เรารับบ้างนะครับผมก็คือ Bitkub นะครับผมเนาะ Exchange นะครับ พอเราเลื่อนลงมาดูนะครับตรง Bitcoin ของเรานะครับเปิ้ลขอติ๊กแค่ ตัวเงินแล้วกันเนาะตัวที่เรามี Bitcoin นะครับก็จะเห็นว่ายอด Bitcoin ของเราโผล่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม หรือว่า ถ้าจะดูอีกนะครับมันก็จะมี History อยู่ตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมครับว่าจำนวนที่ได้รับ 1,000 นะครับผม Sat นะครับผมเนาะหรือว่าในนี้มันจะโชว์บอกเป็น BTC ก็จะเป็น 0.00001 นะครับผม BTC นะครับก็คือ 1,000 Sat นั่นเองนะครับตอนเราโอนออกมาประมาณ เราจะเสียค่าโอน141 Sat นะครับก็จะเป็น 10,000 เฮ้ยโทษทีครับ 1,141 Sat นะครับที่ เราโอนออกมาจาก Hardware Wallet ของเรานั่นเองนะครับผมโอเคอันนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมือใหม่นะครับผมเนาะที่กำลังมองหาว่าจะโอน Bitcoin ของเรานะครับจาก Hardware Wallet นะครับ กลับมาที่ Exchange นะครับ Bitkub ของเรายังไงนะครับเพื่อที่จะบางคนก็ เอาออกมาเพื่อที่จะขายเป็น เงินบาทนะครับ หรือว่า จะโอนมายังไงก็แล้วแต่นะครับ จะโอนมาเก็บใน Exchange อะไรแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับผมเนาะอันนี้เป็นวิธีการ โอนนะครับ Bitcoin จาก Hardware Wallet มาที่ Bitkub ของเรานั่นเองนะครับผมเนาะนี่ก็เป็น หนึ่งในคอมเมนต์เพื่อนๆที่ขอมานะครับว่า โอเคนะครับอยากได้วิธีการนะครับเปิ้ลก็ทำให้แล้วหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับเพื่อนๆโอเคครับผมคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ก็ แชร์ให้หน่อยแล้วกันนะครับผมเนาะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเนาะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอบคุณมากครับเพื่อนๆ